สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆแกงชะอมค่ะ ใส่ปลาแห้ง ใส่เห็ดนะคะ แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวด้วยค่ะ เครื่องแกงก็มีเหมือนเดิมนะคะ มีพริก กระเทียม หอมแดงค่ะ แล้วก็รสดีค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้านัวๆค่ะ ตั้งไฟให้เดือดค่ะ ใส่ปลาแห้งลงไปก่อนนะคะ สักพักหนึ่งก็ใส่เห็ดค่ะ เพราะเห็ดนี่จะสุกช้ากว่าชะอมค่ะ ใส่เห็ดพอเดือดสักพักก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไปก่อนค่ะ แล้วก็ตามด้วยชะอมค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็หอมกลิ่นหอมอบอวลไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆหอมมากๆค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ก็ชิมรสก่อนนะคะ ขาดเหลืออะไรก็ปรุงลงไปเลยค่ะ ตามใจชอบเลยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ พอเสร็จแล้วก็หั่นผักชีต้นหอมค่ะ โรยหน้าเข้าไปค่ะ หอมเลยค่ะตอนนี้ มีข้าวเหนียวด้วยนะคะ แล้วก็มีปลาหมึกย่างด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มีแกงชะอมค่ะ มีแกงชะอม หอมหวนๆเลยนะคะ แล้วก็มีเห็ดด้วยนะคะ มีเห็ดอะไรเขาเรียกชิมเปยองใช่ไหมคะ แล้วก็เห็ดหูหนูค่ะ แล้วก็เราก็ใส่ปลาแห้งด้วยนะคะ ใส่ถั่วฝักยาวนะคะ มาค่ะ มากินด้วยกันค่ะ หิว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  มีปลาหมึกด้วยนะคะ ปลาหมึกแห้งย่าง มาค่ะ กินกับข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ มากินด้วยกันค่ะ ไม่ได้กินนานแล้วนะคะ ชะอม เห็ด เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็จะได้กินชะอมเป็นของตัวเองแล้วนะคะ เพราะว่าต้นชะอมของเราแตกยอดแล้ว แซ่บ แกงแบบทางเหนือค่ะเพื่อนๆ มีความสุข ฟิน เกินคำบรรยายค่ะเพื่อนๆจ๋า ไม่รู้จะบรรยายยังไงว่ามันฟินขนาดไหน วันนี้อากาศดีมากค่ะ แดดดีค่ะ โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บปลาแห้ง กินได้ทั้งก้างนะคะ เพราะว่าเป็นปลาอะไรเนาะ น้องเขาทำให้ ปลาแห้งชนิดนี้ทอดก็อร่อยค่ะ ทอดกรอบ มาค่ะเพื่อนๆจ๋า มากินด้วยกันเร็ว แซ่บแซ่บ กินไม่เคยเบื่อนะคะ ชะอมอะ แล้วยิ่งไม่ได้กินนานแล้วค่ะ ที่ญี่ปุ่นหาซื้อยาก ลวกกินกับน้ำพริกกะปิก็อร่อยเนาะ หรือไม่ก็ ชะอมชุบ ไข่ ชุบไข่ทอดอร่อย อยากให้โทรศัพท์ ได้มีกลิ่นไปถึงเพื่อนๆจังเลยกลิ่นหอม หอม น้ำปลาร้านัวๆหอมมากๆค่ะอร่อย แซ่บ กินคำใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่ะนี่ ขมวดอย่างนี้เลยมันถึงจะแซ่บนี่ นี่ค่ะ ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะ ก็เพื่อนใหม่ที่เข้ามานะคะก็ เดี๋ยวตามกลับไปแน่นอนนะคะช้าหน่อยแต่ไปได้ชัวร์ๆเนาะเราชัวร์ๆดีกว่า เพื่อนเก่าก็เดี๋ยวไอก็จะตามไป เรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ก็ไปช้าไปเร็วก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เพื่อนเก่าเราก็ไม่ทิ้งนะคะ เพื่อนใหม่เราก็จะตามหาเพื่อนใหม่เนาะก็ช่วยๆกันนะคะเพื่อนๆ ก็จะขอเพื่อนๆขออนุญาตเพื่อนๆกินต่อนะคะ เดี๋ยวคลิปจะยาวไปเนาะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งๆ
ยังไม่ได้กินอันนี้ให้ดูเลย
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะคะ
ปลาหมึก
สวัสดีค่ะ
กินกับข้าวเหนียว